FC ทุกคนนะครับเฝ้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ถือไว้นะครับเมื่อกี้เสียงไม่มีนะครับวันนี้อาจารย์จะ บอกเลขชุดเดียวนะครับที่จะให้ไปซื้อในปีใหม่เนี้ยว่าตัวไหนนะครับที่จะ มานะก็ตอนนี้ ไม่เต็มคอเลย แม่เลยครับ
จ้าโอ้ยขอบายเนี่ยโอ้ยอาจารย์
มาคือหมอลำเนี่ย
โอ้ย หน้าอยู่ อาจารย์
อ๋ออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ คุณแม่นะครับเคยถูก1.3 ล้านนะครับถวาย10,000ครับ อนุโมทนาบุญนะครับแม่ครับ
ถ้าอาจารย์ไม่รับก็คุณแม่รับได้นะคะ
นะครับ
โชคใหญ่
คุณแม่นะครับเคยถูก1.3 ล้านแล้วก็ร่วมทำบุญ10,000สาธุน้ำกันครับสาธุน้ำกันครับ
ถ่ายรูปให้ติดได้เด้อ
ถ่ายรูปไปเนี่ย สองแม่ เนี่ย สองคน
เข้ามา
นั่งร่มเด้อ
ค่อยอย่าล้มอย่าล้ม
ไม่โดนกระเป๋าไม่เป็นไรลูก สาธุเด้อ ไอ้ติดเสื้อมันเลยเด้อ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
บอกอาจารย์แล้วบอกให้มา
งวดนี้ได้เหลือ300,000 กว่า
อ๋อเหลือ300,000อยู่
อาจารย์
ที่มันได้600,000 กว่า
แม่กี่ปีแล้วนะ
จะ90แล้ว
อ๋อ
89
89แม่เท่าไหร่นะ
77
77
อาจารย์วันนี้เลขวิ่งเลขอะไร
9ครับ9
9ตัวเดียวนะ
ครับ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมาอีก
อ๋อแจกหมดเลยครับ
เดี๋ยวมา
แว่นก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาอีกค่ะเงินไม่ยาก
เดี๋ยวนะผมมาอยู่เสียงอย่างคือแห้งเลยในหู
แม่บ่ได้เคยมาแค่เชียร์แม่
ครับอ๋อได้ครับได้ครับ
แม่ไหนล่ะ เราจะไปซ่อแต่โตบ่ได้เนี่ยเฮาบ่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ่ยอม
ครับ
บอกว่าบ่รอ รอบ่ได้ผมมารอผมเนี่ยรอแล้วรอเล่า อาจารย์ขาคุณแม่
ครับอย่ามันแน่นนะแม่เด้อหายใจบ่ออก
เป็นอาจารย์เป็นหาโอ้ยคนอย่างจะมาโหลด ลูกเอ้ยเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยวจะเข้าเรื่องกันเลยเพราะว่ามาซ่านะครับเมื่อกี้มาหอดแล้วก็ลืมของก็เลยกลับไปเฮี้ยนกลับไปแล้วของอยู่ในกระเป๋าคือเก่า โอ้เป็นประสาทครับ ว่ามันลืมก็เลยกลับไปเอากูคือหาไม่เห็นกลับมามันอยู่แหมอยู่ผีแม่ในกระเป๋าแหมครับอ่ะ อันนี้แม่เราเคยถือสูงสุด1.3 ล้านนะครับเนาะงวดนั้น46หรือเปล่าแม่ งวดนั้น46นะครับเนาะ แล้วงวดนี้ก็รูดเอาเหรอ
จ้าลูกจ้ะ
อ๋อ
วิ่งอย่างเดียวจะวิ่ง
อ๋อวิ่งอย่างเดียวเสียดายเนาะถ้ามา45นี่รวยนะครับงวดเมื่อกี้เนี่ยเลขที่เขาเน้นก็คงเป็น45เพราะว่าชนเลขทูบนะครับคุณแม่นี่ก็89แล้วนะ89แล้วนะครับ มาตลอดครับมาตลอดนะครับแข็งแรงนะครับ89นะครับเวลาถึงเลขแม่แล้วแลนเลยเนี่ย อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ โอ้89พอดีโอ้
89เลย
ออก89ได้งวดเมื่อกี้ นะครับ ครับแข็งแรงดีเนาะแม่เนาะไม่มีโรคภัยเนาะ
ไม่มี
อ๋อ ครับ เดี๋ยวล่ะมาซูมกล่องมานะอันนี้89เอายูทูบเบอร์คอยกะ งวดนั่นแม่เราถือ1.3 ล้านครับพี่น้องงวด446นะครับงวดต่อมา0 ล้านเปอร์เซ็นต์เรากับเหมือนหลายขึ้นกัน
กลับมาก็ได้คืน
ครับแล้วยังงวดถัดมาจังไหนขึ้นแล้วมาได้ขึ้นอีก91 91ได้400,000บ่แม่ได้400,000กว่าถามแม่ว่างวด91ได้เยอะไหมได้ไม่เยอะได้400,000 <laughs> ได้ไม่เยอะเพราะว่าเยอะแล้ว1.3 ล้านไงนะครับก็มาแห่ด้วยกันนะครับเนาะ งวดที่ถูก1.3 ล้านนะแม่ทำบุญ50,000หมดได้งวดนั้นนะครับเนาะ ทำบุญน้ำ50,000นะครับจนผมตกใจนะครับเนาะ แล้วงวดนี้ทำอีก10,000นะครับเนาะ
เดี๋ยว
แจกยูทูบอีก
เดี๋ยวงวดใหม่
เหมาลอตเตอรี่92ผมเหมือนเลย
งวดใหม่นี่ถูกรางวัลที่หนึ่งจะถวายล้านหนึ่ง
โอ้สาธุครับแม่ ให้แม่ถูกนะครับ แม่เอา92อาจารย์หมดเลย392บอม นะครับกะ เลขงวดนี้นะครับ17 มกราเลขไม่ได้ออก16เพราะว่า16เป็นวันครูบ่นั่งครับ โอ้วันเด็กบ่ วันครูโอ้ย
เสาที่สอง
วันเด็กเสาร์ที่สองของเดือน
เอาแล้วเด้อลูกน้องคอยบาทเนี่ย วันครูเขายังที่มาไหวอาจารย์อยู่ <laughs> มาที่นี่กะ เลขก็จะออก17 มกราเลขงวดเมื่อกี้นะครับก็เข้าคำว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับเนาะงวดเมื่อกี้ถ้าออก4 5นี่ด้วย4 5นี่ออกอยู่แต่ไปคู่หน้าผมไปนั่งเถียงกับปูแล้วว่าเป็นหยังเจ้าคือว่าให้4 5ข่อยเราก็เลยบอกว่ากูว่าให้มองไหน ก็เลยไปนึกเบิ่งแมนยุดเจ้าให้ยุดตอนบ่ได้เงินดอกบัดนี้งวดนี้ขันขอเนี่ยขอคู่หลังแล้วก็ขอลางก่อนเอาบนน้ำนะครับปรากฏว่าจุดทูบงวดนี้ก็จุดได้ตัวนี้นะครับนี่
3 3 9 2
นะครับซึ่งเป็นยังผมคือประกาศใส่ไม้92เมื่อกี้เพราะว่ามันตรงกันอีกแล้ว งวดนี่ทูบตรงกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่า งวดที่ออก91ล่างกับ97บนงวดนั่นผมกับจุดทูบได้519มันตรงกันที่91งวดนั้นเขาก็เลยพากันรวย91ผมก็ได้บักหลายงวดนั้น75ใบนะครับและแม่เราก็ได้400,000งวดนั้นเราได้บ่หลายแล้วว่านะครับ
ไม่หลายนะนี่
แต่งวดที่เราได้1.3 ล้านน่ะเป็นอย่างเราคือได้หลายเพราะว่างวดก่อนหน้านั้น ผมเข้ามา7-8งวดไงงวด446แม่เราก็เลยอัดนะครับแล้วงวดต่อมา ถ้าเลขวิ่งเราหลุดเพียงงวดเดียว13งวดเราหลุดแค่งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์คือ1 พฤศจิกางวดจำฝังใจครับงวดที่เขาด่าพ่ออาจารย์นอตตี้ครั้งแรกในประเทศนะครับศูนย์พ่อมึงบ่เห็นเนาะ
เย็นหมด
งวดนั้นนะครับ
อาจารย์เอ้ย
ศูนย์แม่มึงบอกว่านะเปิด TikTok บ่ได้เลยครับเปิดเฟซบ่ได้เลย บักอาจารย์นอตตี้หูขี่เห็นแล้ว นะครับงวดนั้น อับอายขายหนาครับเป็นผมว่าห้อยกูที่เขาสำนักบ่เนาะนะครับแต่งวดต่อมาผมก็ท่วงขึ้นได้ก็ได้90ทูบกลับหัวแล้วงวด91เนี่ยผมท่วงขึ้นครับผมก็กลับมาดังอีกครั้ง ส่วนงวด2งวดเมื่อกี้ก็เขาแค่เลขรูด57ก็เขาแค่7งวดเมื่อกี้ก็เขาแค่4แต่ว่าที่ผมฝันผมเป็นคนฝันแม่นงวดกี้ไผ่น่าจะเห็นคลิปกันนะครับว่าผมบอกว่าพี่น้อยมาบอกว่ามี4แน่นอนนะครับเนาะมันก็เลยออกถ้าออก4 5สิได้หลายมันไปอยู่หน้าครับ4 5ตอนเลขออก4 4เนี่ย ผมลุกขึ้นล่ำเลยเด้แต่ว่าพอได้ยิน5 4 4ผมก็เลยนั่งลงครับ
เห็นอยู่
ถ้ามันออก4 5 4นี่โอ้ผมถอดเสื้อวี่เลยมือน่ะนะครับกะว่าเป็นยังงวดนี้เอาไหมงวดนี้นะครับ17 มกรานะครับเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเพียงแนวทางนะครับก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับปีนี้เป็นปีมะโรงปีมะโรงก็คือปีงูใหญ่เป็นปีของปูอยู่แล้วปูมาบอกผมอยู่แล้วว่าปีนี้เราสิแพงฤทธิ์อยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ก็จะมี91 97 96 92 91 97 96 92 4คู่ห้ามตัดออกผมบอกแล้วผู้ใดรูด9ได้ กะรูดได้เลยนะครับเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9สิมัก95มัก94นี่90มูนี่ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับสามารถรูดได้เลย ถ้าผู้ใดวิ่งเนี่ยกระสายวิ่งเขานี่เกิดจะค่อนข้างหูอยู่แล้วว่าเลขวิ่งตัวเดียวเราเนี่ยโอกาสพลาดนี่แค่ 10% ครับแต่ว่านั้นก็มีเขามีรุดแหละครับนะครับเขาก็ใช้วิจารณญาณ <laughs> มื่อนี้คือเป็นว่าถึงเนาะ <laughs> ไอหัวสะเดาะ
หัวกับหัวสตี
<laughs> กำลังที่ว่าวิจารณญาณจักรยานเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ว่าเล่นหนูหลายขนาดนะปวดใจพี่เอาแม่สวัสดีครับ แม่ปิ้นกับมานะครับเนาะ เอาบางท่านมาฝากแม่เนี่ยผมก็เคยซอยเล่าอันพ่อเราจะเหมือนล่มผมไปฮับแต่บ้านกลับไปให้เหมือนล่มอยู่บ้านครับแล้วเมื่อนี้ก็มีคนมาขอผมว่าลูกไหลตายอยู่พัทยาเป็นกระเทยผมก็เลยบอกลูกน้องผมไปฮับแล้วนะครับบ่ได้เสียค่าน้ำมันนะครับน้องผู้ใดอันญาติพี่น้อง เป็นยังละกะ เฮาลำบากบ่มีเงินก็มาติดต่อผมก็ได้ครับผมจะไปฮับให้นะครับค่ารถแต่ละเทื่อผมไปฮับก็หลักหมื่นแต่ผมเป็นคนจ่ายให้นะครับเนาะผมมีทีมงานอยู่นะครับมื้อนี้ก็เป็นกระเทยบ่ได้ถามรายละเอียดหรอกแต่ว่าไหลไต่ครับ มันก็น่าจะเมาเหล้ามั้งเนาะน้องมันนะครับอยู่บ้านยอดแจงนี่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายเพราะว่าอยากให้ YouTube ไปถ่ายมุมนี้ด้วยเพราะว่าผมทำบุญอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งอ่ะหมดเงินเป็นล้านเพราะแบบนี้เลยนะครับแต่ผมไม่ได้เอามาออกสื่อแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็จะโพสต์เฟซอยู่คือยังแม่สัมภาษณ์แม่แล้วได้ พ่อเรามาเสียอยู่เฮี้ยนเนี่ยผมเอารถผมไปฮับมานะครับ นั่นแหละเฮากะซ้ำ ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ YouTube ไปถ่ายมุมนี้ด้วยเพราะว่าอาจารย์เอาเงินไปไหนเอาเงินไปซอยน้ำจังสี่แหละครับเนี่ยค่ารถเทื่อนึงกับ10,000 ถึง 20,000นะครับ มือนี้เดี๋ยววันนี้พี่เขากลับแล้วนะครับ ใช่เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายด้วยมุมนี้เพราะว่าเรามีแต่มุมหวยเกินไปนะครับหลายคนถามว่าทำไมเขาเรียกเทวดาเดินดินนะครับก็ต้องไปเบิ้งนะครับเนาะน้ำท่วมไฟใหม่นะครับ อ่ะกะงวดนี้นะถามว่ามักหยัง3ตัวมี917กับ916นะครับถามว่ามักหยังงวดนี้ผมมักตัวที่แม่เราซื้อนะครับเนาะ92นี่แหละครับ92ล่างเอ๊ซ้อม นะครับกะ ผมคิดว่า จักผมมีความรู้สึกว่างวดนี้ผมจะกลับมาดังอีกนะครับผมคิดซ้ำนั่นล่ะอ่ะ บอกว่าจะดังในเรื่องที่เขาส้มหรือเขาสีดานะเราคิดว่า
ดาวบ่ดัง
เอาเรื่องดีๆเนาะ
เรื่อง
ก็คิดว่า เลขงวดนี้เนี่ยปูบอกว่าปูอยากกินมะขามหวานขันผู้ใดสีบ่นนะครับเนาะผมจะบอกว่าปูมีคนมาเขาปูมาเขาฝัน พี่คนหนึ่งว่าอยากกินมะขามหวานกับข้าวเหนียว
มาแล้วค่ะ
นะครับ
มาแล้วค่ะ
โอ้ โอ้มะขามเหนียวอ่ะพร้อม โอ้
แต่ว่าอย่าง
นะครับเขาก็ยังไปบ่นน้ำปูองค์ดำเราบอกว่าเราอยากละกาซอยไข่มุกที่เราอยากได้นะครับกาคนที่มาแก้บนนะก็ถูกหลายล้านเหมือนกันอีก 20,000อีก 20,000ถึงล้านเนาะครับ
สีอะไร ไข่มุกชอบ ไข่มุกชอบสีอะไร
น่าจะแม่ดูอยู่คอปู่ได้เลยน่าจะเป็นสี อะไรไม่รู้เนาะอยู่นั่นนะผมเรียกไม่ถูก
ขาว
สีมุกขาวขาวมุก
โอเคได้เลย
พี่คนนั้นเขาถูก 980,000 อีก 20,000ถึงล้าน
เดี๋ยว รอบนี้แม่ถูกก็
ครับ <laughs> นะครับ อ่ะบัดที่นี่ก็จะเข้าเรื่องกันเลยนะครับจะว่าได้เสียเวลาเดี๋ยวจะพาเปิดดวงให้นะครับผู้ลังคนนางทราบล่าพี่เอา FC ตัวยงกับมาผู้ลังคนนางนี่เสื้อว่าบ้านเมืองเขาถือกี่นี่เจะของขั้นถือก็มีเนี่ย
ไอ้บ่ถึงแน่อยู่
จักเสียให้อาจารย์เฮ็ดจังไหนเด้อ จนอาจารย์น็อตตี้สิถือเก็บแล้วขั้นถืออยู่นะครับ งวดใดเขาถือกันกับว่าซื้อแม่นว่าแม่
ซื้ออยู่แห่งไปซื้อ
ซื้อตัวอื่น
หาซีซีซื้อแล้วเลยลืม
บ่ซื้อใต้ดินโอ้ซื้อใต้ดินเป็นเศรษฐีเลยนะเนี่ย
ซื้อ3 ใบ400
ครับ นะครับก็จะเปิดดวงให้นะครับจะว่าได้เสียเวลาแต่ว่างวดนี้ก็บอกเลยว่าเป็นปีของปูแล้วฝันของผมเนี่ยผมฝันเห็นตำรวจนะครับผมฝันเห็นท่านเลวัตกับไอ้จอนนี่มือปราบ ซึ่งเขาก็ไปตีฝันเองแล้วก็เห็นคาบงูใหญ่ บ่เห็นงูแต่เห็นคาบงูนี่ใหญ่อยู่กกบักย่ม นะครับซึ่งคาบงูใหญ่ถ้าตามที่ผมตีคืองูใหญ่นี่เลขเก้า คาบงูนี่เขาจะตีเป็นหยังนะครับเนาะ ส่วนเห็นตำรวจนี่มันตีง่ายๆครับ191หมดแล้วไปตีหยังยากเนาะ นะครับเพิ่นนั่งอ้อมคางอ้อมแอวยุ่งบ่แม่นเพิ่นจะจับผมบ่ ยังไม่ฝันเห็นบักกุ้งเลยนะครับ งวดที่ถือ91นี่ผมฝันเห็นบักกุ้ง ผมเคยเอิญมันกุ้งเน่า
อาจารย์อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้30ครับ29แล้วก็30นะครับ30เพราะว่าคำทำนายพ่อบอกว่าเมื่ออายุ30จะดังและมีชื่อเสียงระดับประเทศผม30ตอนเดือนกรกฎาคมหลังจากนั้นเลขผมก็เข้ามา7-8งวดแล้วก็ยาวมานะครับ ไม่กรกฎาถึงจะ31ครับผมอยากให้ไปเลี้ยวหลาย เอาตรงๆผมอยาก25ด้วยซ้ำ <laughs> เนาะว่าอยากเท่าเนี่ย นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่แล้วเด็กน้อยเอิ้นหน้าพะนะเอ้ามันคือเอิ้นกูหน้าวันนี้ <laughs> ไม่ชินนะแต่ก่อนเขาเรียกพี่นะ แล้วก็ในถ้ำนั่นก็คือพ่อนะครับเจ้าของสำนักคนเดิมพ่อผมเป็นอาจารย์อยู่แล้วเด้อผมจึงได้มาเป็นอาจารย์นะครับเนาะโมแมนว่าเขาอุปโลกตั้งขึ้นมาเลยเด้นะครับเขาก็สืบสายกันมาครับผู้ใดอยากเบิ่งประวัติก็ตามรอยนาคา EP 13นะครับแต่ก็ฝากอีกครั้งเลข4คู่ถามมันซื้อได้อย่าตัดออกผู้ใดตัดออกออกตัวนั่นเด้อผมบอกไว้ก่อนนะครับเลข4คู่ห้ามตัดออกนะครับ
เย็นบ่ละยาย
ถ้าผู้ใดรูดเก้าได้ถ้าซื้อหยังก็ได้ให้มีเก้า นะครับเฮาอย่าไปคิดหยังหลายปูจะคัดคนอยู่แล้วบ่ถึงงวดนี้เฮาก็เอางวดหน้าครับเลขมันมีเข่ามีหลุดนะครับซึ่ง งวดนี้เฮาคิดว่าเฮาจะถืออยู่เพราะว่า2งวดเมื่อกี้มันเป็นบททดสอบซุ่มที่บ่ศรัทธาเนี่ยงวดนี้เขาจะบ่เล่นน้ำแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ปูน่าจะให้เฮาผมคิดว่างวดนี้ ผมก็ลอตเตอรี่92พี่อ๋อซื้อให้ผม100 ใบเนี่ย
140 ใบ
อ๋อเมื่อกี้ได้140 ใบครับผมก็เอา100 ใบช่อง YouTube ซื้อให้ <laughs> นะครับอ่ะกะนี่ไผถามอย่างว่าครับก็จะได้ผ้าไหวปู ครับ
บริวารหยัง
เมื่อกี้อาจารย์บอกจะเปิด
คือ เอาตามตรงมื้อนี้ บ่ได้ว่าจะลงสำนักครับเว้าจากใจเลยเพราะว่า ถ้าไผได้เบิ่งไลฟ์สดผมป่วยมามื้อนี้มื้อที่หาแล้ว
เบิ่งอยู่
นะครับ
ก็ว่าเก็บข้อเก็บหยังอยู่
อ๋อเนี่ยโอ้เบิ่งดูไรด้วยเนี่ย
โอ้ยเบิ่งประจำเบิ่งอยู่ซุ่มเจ้าน่ะ
ก็คือว่าปวดหัว ปวดบ่เศร้าอย่างเทือครับ
ปวดหัวปวดข้อคือว่าเอาหมอนวดมานวดคุณแม่ว่ะ
ความดัน
หมอนวดผู้ชาย
<laughs> ครับ ยังไม่หาแม่ก็วัดความดันแล้ววันนั้น 145/99 เลยสูงมาก
โอ้
แบบวันนั้น
ร้อย
ก็น่าจะเกิดจากพักผ่อนไม่เพียงพอแต่เมื่อคืนนี่ผมนอนคักเลยผมนอนมาเป็นตายแล้วนะครับ
ให้ถึง 200
กะ ถ้าป่วยแบบนี้ผมรู้ตัวดีว่าเลขมันจะเข้านะถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่างวดไหนเลขจะเข้านักๆเช่นงวด02อ่ะผมป่วยแห้งงวดที่ออก202อ่ะนะครับผมคิดว่างวดนี้ผมบอกปูว่าถ้าจะมา92นี่ก็ขออยู่คู่หลัง บ่เอา92ไปอยู่ข้างหน้าอีกเด้นะครับ แล้วก็เอาล่างก่อนแล้วก็จังเอาบนน้ำงวดนี้นะคิดว่าตามขวบมันน่าจะบนล่างหรือ3ตัวนะครับเพราะว่ามันหลุดมา2งวดแล้วงวดนี้อาจจะตื้มเลยนะครับบ่ตื้มก็ถือด้าซ้ำนั่นบ่มีอย่างไรนะครับแต่คิดว่า ป่วยแห้งป่วยมือนี่มือที่เก่าแล้ววันมือนี้หาป่วยตั้งแต่วันที่31เท่าเดี๋ยวนี้ครับตอนขั้นในหาหมออยู่หมอกะมาแล้วเดี๋ยวนี้อยู่เฮียนหมอพี่สาวนั่นแหละนะครับกะเคยปวดจังสี่บัดนี้มือว่านเนี่ยมือก่อนก็เลยอยู่กับไอ้บ่าวทัก บัดนี้ปวดหลายผมก็เลยไปเบิงอยู่ปูพ่วงมาไล่มันเต็มคอเราผมเลยไปเอาออกพอเอาออกแล้วผมกับไข้แน่บัดนี้ น่าจะสื่อสารแบบคนไปใส่เต็มจนเหลือแต่ดังเนาะปูผม <laughs> เวลาเขาเอาพวงมาลัยมาห้อยก็อย่าไปห้อยแขวเราเด้อครับเด้อมือนั่น ตี 4ผมได้ขี่รถมาเอาออกเพราะว่าใครไปเข้าฝันว่าถ้ากลัวหอยแขวมึงหล่ะพะนะ ขี่มาหอดแม่แม่นอีหลีนะครับ เราก็โหดโหดดอกเสื่องนี่นะครับ แต่ว่าดังดังยอดปูองค์ดำละปีนี้เรามาแห้งอีหลียิ่งปีนี้ปีมะโรงเนี่ยเล่าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเลยเวลาขอพรเนี่ยบอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่เขาไปนํอยากได้หลายบ่นเลยนะครับอย่าไปเสียดายบ่นไปเลยนะครับผลไม้เนี่ยผมก็บ่นตลอดนี่ผมบ่นบักขามอยู่ตอนนี้นะครับนอกกับข้าวเหนียว อันพี่คนนี้เราถือได้หลายหรอข้าวเหนียวแล้วติบคาพี่ <laughs> เราออกมาเอาหนังสติ๊กมาพร้อม <laughs> บอกว่าไปให้ปูยิ่งมานะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไหวปูนะครับเนาะมีไผถามอย่างบ่ เนาะมันจะคำเนาะเรื่องวัดวันนี้สำนักพุทธมาแล้วเด้อ
โอ้
วันนี้ผมเดินเรื่องเร็วนิดนึงสำนักพุทธมาได้ใบปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ไปทำกำแพงไปทำฝ้า
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวค่อยเอาบัญชีของวัดมา
ครับผม
นะครับ ร่วมช่วยกัน แล้วก็เดี๋ยวเคสที่ว่าเสียชีวิตเราค่อยไปถ่ายนี่อยู่บ้านยอดแกงเนี่ย
บ้านยอดแกง
อยู่ทางเข้ามาเนี่ย
อ๋อครับ
ใช่ครับเป็นสาวสองแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะเหตุใด
อืม
ไหลพะนะไหล นอนไหลน่าจะกินเหล้าเยอะนะครับน้องไม่นี่ไม่รู้เหมือนกัน
ประจำตัว
ก็แม่ปิ่นน่ะลืมบอกให้สัมภาษณ์แล้วแม่น่ะ ที่ผมทักแกน่ะแกเป็นลูกศิษย์มาตั้งแต่ผมยังไม่มีอะไร ทีเนี้ยแกก็มากับสามีประจำมากับพ่อ มือนึงสามีเราก็เลยป่วย
ครับ
แต่เราอยากให้กลับไปตายอยู่เฮี้ยน พอรถผมมันมีเครื่องออกซิเจนผมก็เลยไปรับแล้วก็กลับไปถอดออกก็เสียชีวิตที่บ้าน
อืม ครับ
ครับแต่ว่าแล้วก็เป็นลูกศิษย์ตัวยงด้วยนะครับน้ำท่วมบ้านแกผมก็ไปสารคามผมก็บุ้ยไป
ไปรับมาจากไหนวะครับไปรับมาจาก
รับจากโรงพยาบาลครับเพราะว่าโรงพยาบาลเขาเอา20,000
โรงพยาบาลที่ไหน
ผมจำไม่ได้ว่ากรุงเทพว่า ครับค่ามาผมจำไม่ได้แต่รถผมออกง่ายผมก็หมดเป็นหมื่นอยู่แต่ว่าผมออกให้ ครับเมื่อเช้านี่ผมก็ออกให้ไปพัทยานี่ไม่ต่ำกว่าหมื่นแหละเพราะว่า ค่าน้ำมันค่าอะไรนะครับก็ให้กู้ภัยผมเลยวิ่งเพราะผมซื้อรถตู้ถวายกู้ภัยนี่2 คันแล้ว2 คัน
สามคัน
สามคันครับหลงครับ มีเรือด้วยแล้วก็มีรถโฟร์วิวไว้ลุยน้ำท่วมมีเครื่องตัดทาง500,000มีทุกอย่างไฟสปอร์ตผมมีทุกอย่าง
เกี่ยวกับ
ครับ
การกู้ภัย
ก็หมดหลายสิบล้านอยู่นะครับถวายไปกู้ภัยลูกน้องผมนี่แหละ
เกี่ยวกับการกู้ภัย
เรือเนี่ยคุ้มสุดก็เป็นเรือ เพราะว่า
การท่วม
ปีนี้ผมว่าถ้าท่วมเราได้ไปทุกคนนะน้ำท่วม
ก็หวังว่าคงจะไม่ท่วมเลย
<laughs>
ส่วนมากโคราชจะไปบ่อยแล้ว โคราช
โคราชท่วมบ่อยแถวโนนสูงแถวอะไรอ่ะ
เรานะเราก็จะได้จิตอาสาเนาะเขาเรียกจิตอาสาด้วย
ครับ เข้าทางพี่อ๋อแล้วไปโคราช
เข้าทางเข้าทาง
ไปนอนถ่ายญี่ปุ่นเหรอ
เข้าทาง
วันนั้นรถล้อหลุด
แล้วมันชอบท่วมแถวบ้านพี่เลยนะ
ท่วมบ้านพี่เนาะ
ครับ
วันนี้ก็คนเยอะนะ
ครับเยอะ
ผมอาจจะพักผมไม่มีวันพักเลยผมพักไม่ได้แต่ว่าความรู้สึกที่ป่วยแบบนี้
หลานวิวเลย
ผมรู้ตัวดี ต้องไปดูงวด202งวดนั้นน่ะ ผมป่วยแบบนี้เลขก็ออก202เลยพี่อ๋อยังไม่มามั้ง
ยังครับยัง
มีแต่เจ๊ตังมีแต่เจ๊ตังครับงวดนั้น
โอ้วันนี้เจ๊ตังพลาด
เจ๊ตังพลาด
เงิน
เงินยูทูบเบอร์โอ้แต่แม่แกใจดียังแกขี่ ฮุนไดตัวใหม่เนี่ย
ตัวใหม่
ครับสตาเรีย
ปฏิบุรุษไปหน่อยนึง พอดีเลยปฏิกูมาไม่ทัน
โนมาว่าท่านอะไรเงินพันเลยแต่แม่ใจดี
ใจดีจริงใจดี
ใจดีจริงๆนะครับ FC ตัวอีกคนหนึ่ง89แล้ว อายุเยอะด้วย ก็มี9แล้ววันนี้วันดีนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่9วันนี้วันที่9ก็ ผมว่าเลขเนี่ยออกล่างก่อน ล่างนี่น่าจะเป็น92ทายนะอันนี้เราทายกันนะ ล่างเดาว่าน่าจะเป็น92ส่วนบนนี่น่าจะเป็น791 หรือว่า291ก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ยหรือว่า791หรือ197ก็จะเป็นประมาณเนี้ยส่วนตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ค่อยชูก็คือ96อันนี้ก็ระวังไว้เพราะเมื่อคืนผมซื้อลอตเตอรี่ในแอปได้แค่96รู้ไหมทำไมเพราะว่า9อื่นเขาเอาหมดแล้วเลยเหลือ96เอ้าเอา96ก็ได้ว่าเลขข่อยคือ95ผมถือ
791
ก็ระวังไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คือ92เนี่ยเราระวัง92ตัว เราต้องระวัง92 ตัว
ระวัง 92ตัว99
99เห็นไหมอีกาบอกว่าอะไร
99
99ไม่พอพอ99ปุ๊บ ตัวหนึ่งกลับหัวก็จะเป็น96ตัวนี้เป็นตัวที่คนไม่สนใจเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่า96เป็นตัวที่มีลุ้นอีกตัวหนึ่งที่คนไม่สนใจ เลขจะชอบออกตัวที่คนไม่ค่อยสนใจด้วยเพราะว่า บุญดวงจะไม่ขัดกันเพราะว่าคนซื้อน้อย นะครับ
ก็เหมือน44เนาะ
ก็เหมือน44แหละเราก็ไม่ซื้อ
อัน 545เอา44แล้วส่วนมากก็ถูกอยู่นะ
บางคนถูกเพราะว่ามันอั้นหมดเหลือ44เขาก็เลยถูกกัน44กับ43ไม่อั้น
กันทุน
ครับแต่งวดนี้ผมคิดว่า92นี้อั้น 1,000,000%
อันแล้วครับ
เราก็ซื้อ99ไว้ งวดปี65มันออก519ปี64มันออก195
ครับ
519 195อยู่วนอยู่ในนี้ แต่เลขอ่ะติด9ติด9กับ1อ่ะทุกงวดเลย ติด9กับ1ไม่อยากลงไลฟ์ ผมเนี่ยถ้าคนเยอะผมไลฟ์ไป3 ชั่วโมงผมก็ไลฟ์มาแล้วพอสนเนี่ยผม
ไม่ไหวเครื่องจะพัง
นะ โอ
เครื่องน็อกเครื่องจะน็อก
้ เสียดายคนเนาะ
ครับ
โอ้เวลาคนเยอะเนี่ยกว่าจะขึ้นได้นะวันนั้น YouTube ผม800ผมไม่ลงผมก็ไล่มาที่นี่มันดับ เอ้า ใครตัดของกูวะ ซัมซุงอ่ะดับไปเลย 3 ชั่วโมงครับร้อน
ครับเด็กมันร้อน ร้อนร้อนไม่ไหว ถ้าเป็นโอโป้อะไรพวกนั้นโอเค
ครับผมก็ไลฟ์ไปนั่นแหละทายนั่นคนกับเบิงคือเก่า แต่ว่าก็ดียิ่งไลฟ์นานยิ่งดีมีผลต่อเรา ครับ
ไม่ละ
ฝันก็
คุยได้หมดวัน
ไม่ฝันแล้วนะ
ไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ก็พอแล้วแต่ว่าฝันก็อย่างที่บอกแหละเห็นท่านเรวัตกับพี่จอนนี่เนี่ย
ครับ
เกี่ยวกับตำรวจบางคนมาตีว่า7ตำรวจ7ปะนะอันนี้เห็นเขาตีในไลฟ์ผม
อ๋อ
ก็7ก็เข้าของเราเหมือนเดิม97 91 เหมือนเดิมแต่ว่าตำรวจ2คน
997 ก็มี 92แต่ผมเล่นว่าตัว191เนี่ย
ผมอยู่กลาง
91
แปลว่า9นี่อยู่กลางเพราะผมเป็น9นี่ตำรวจ
ตำรวจ 7 2
หรือว่า929บ่ฮึ
9
ฮะ
7 บวก 2ได้9ไง เขาตีตำรวจ7ตำรวจมี2คนก็บวกกันก็เป็น9
ไม่รู้แหละตีใส่ของเราก่อน
คือตำรวจนี่ หรือว่าถ้าเขาตีตำรวจเป็น7ก็797แล้วเนาะผมนั่งกลางไหม
97
ถ้าจะตีนะ
ไม่เอาแล้วผมเอา191แล้ว
191นี่หน้าออกอยู่แล้วครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าผมยังไม่มีตัวกันเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำ
คนที่เขามาจุดธูปก็ได้191
เนาะโอ้ เด็ก
องค์เนี่ยองค์มาลงองค์มาจุด
แต่ว่าวันนี้ตำรวจก็เหลือบักกุ้งคิดยังไงกับมาหอดฝันมาหอดบักกุ้งไงเถอะ
7197 นี่เห็นเนาะตัวแปรสำคัญถ้าฝันเห็นพี่กุ้งแน่นอน
ตัวแปรสำคัญ จบเลย
จบเลยครับ
แปลว่า
เคสแน่นอนถ้าเป็น
ถ้ายังไม่เห็นพี่กุ้งนี่เลขอ่ะมี9อยู่แต่เราจะเป็น9อะไรนะครับเพราะว่าถ้าเห็นพี่กุ้งเนี่ย
เก้าอะไรแค่นั้นเองเนาะ มาแน่
มาแน่
91มาแน่
91 ก็เหมือนเราพูดแล้วถ้าเลขเข้า91เขาจะน้ำหาบักกุ้งก่อนเลขออก
ครับ
ออกกี่เลี้ยมาเนี่ย แต่งวดนี้ชอบสุดก็ผมชอบ92ที่สุดแล้วผมชอบมากเลยลอตเตอรี่ผมเนี่ย เหมือนหยิบอ่ะผมเอาแต่ 92โชว์ลอตเตอรี่ไหมล่ะ
ครับ ลอตเตอรี่
โชว์เลยครับอาจารย์
ดูเลยก็ได้ครับ
ครับ
เอามาไม่ได้ครับ
อยู่เป๋าหน่อยเอากระเป๋าไอ้มากก็ได้
ดูลอตเตอรี่ทั้งในแอป
มา
ลอตเตอรี่ของอาจารย์
ในแอปซื้อไม่ได้ซื้อได้แต่ 96 4-5 ใบเองมันหมด
ซื้อได้จะ96 วันนั้นอาจารย์ได้92เยอะมากเนาะ
ได้เยอะมากครับที่ FFC เอาให้ครับ
ได้เยอะครับวันนั้น ครับ TFC พี่เมตตา
คือเมื่อคืนเนี่ยคือ92เปิดปุ๊บหมดเลยป๊
หมดเลย
ดผมพลาดแค่10 นาที ผมเข้าไม่ทันเนี่ยเรารอลุ้นไม่รู้ว่าเวลาไหน
เขารอ แสดงว่าเขารอเลขอาจารย์คนเดียว
ครับแต่ว่าเหลือ96 96นี่เหลือผมก็เลยเอา
ไอเปิดอะไรให้แม่แล้ว
อ๋ออะไรครับ
ว้า เท่าไหร่นะอาจารย์
เดี๋ยวนะ 100 ใบป่ะ
100 ใบ100 ใบ
ไม่น่าจะไกลอยู่ ไกลพะนะเกิน
ส่วนมากจะเป็นเลข
เป็น 92 ครับ
92
92 29 แล้วก็ 91 99 ก็มีนะ 97 96 ก็มีแต่ว่าน้อยครับ
ตัวจะเน้น92
เน้นที่ 92 ครับเนี่ยครับ ก็รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 401392
มัน
ป๋าเมียมาเลยเขาว่า
นั่น
ถึงเลขเลย
แล้วเราโชว์ตรงหน้าอกเลยครับ
ฮะ
แบบนั้นแหละ
อ๋อนี่เนาะอ่ะถ่ายเนาะ
นั่นแหละ แล้วก็ถ่าย
โอ้ได้โปกอีกแล้วพี่ออเนี่ย มาลุงส่งให้ไอ้น้ำเนอะ เอาหันนี่ก่อนเอา
ครับไม่เป็นไร
นะครับเนาะก็ แต่ในแอปยังไม่ได้เดี๋ยวต้องถือเคส
อันนี้100 ใบใช่ไหมครับอาจารย์
ก็เดี๋ยวนะครับ10 20 30 40 50 60อยู่นี่60ครับ
มีเงินคนละพันนี่
ครับประมาณ60ใบ
เจอกันวิตาการนะครับ
มีเงินคนละพันนี่นะ พอกินไหมน่ะ พออยู่บ่ เนี่ยผมไปกับพันสองคน บ้านใครบ้านใคร
ไม่เป็นผับ
ผับนะ ก็ลอตเตอรี่อาจารย์เมื่อกี้นี่ก็มีแต่ มี92อ่ะเยอะ92นี่ประมาณ 30-40 ใบเลยนะครับแล้วก็มี29 29อีกครึ่งต่อครึ่ง แล้วก็มี99มาด้วย97แล้วก็91กับ96นะครับอันนี้ก็ไม่เยอะประมาณ10กว่าใบ แต่ว่าจะไปหนักที่92เยอะตัวตรงอ่ะเยอะตัวกลับก็มีอยู่ครึ่งหนึ่งของ92ครับก็ประมาณนี้ก็ชอบ แต่ในแอปเนี่ยได้แต่96เพราะว่าตัวอื่นมันหมดก็คิดว่า จอบอยู่ถ้า92เปิดอีกผมก็จะรีบเหมามาครับเหมามาแล้วก็ได้ยินว่าแม่ที่เคยถูก1.3 ล้านเนี่ยมาเหมาลอตเตอรี่หมดเลยตอนนี้92เราเกลี้ยงสำนักครับ ไม่กลับด้วยนะแม่เขา
ไม่กลับ
ไม่กลับนะครับวันนี้แม่ได้เท่าไหร่นะ300,000บ่
ไป 300,000 กว่า
เหลือหักทอนแล้วเหลือ300,000 กว่านะครับ
เหลือแต่เศษมาให้พวกเรานี่นะครับคนละ
แม่ก็77ปีนะครับแม่อีกคนหนึ่งก็89นะครับก็โอ้โห มาจากกทมนะครับ
แกก็ได้92ไป140ใบ
140ใบงวดนั้นงวดที่ออก91อ่ะแกเอาแต่19ลอตเตอรี่ วันนี้อาจจะเป็นแล้ว92ก็อาจจะเป็น92ให้แกเลยเพราะแกถูกบ่อยครับ ส่วนวิ่งเรา9เนี่ยมั่นใจแล้วครับ มั่นใจแล้วว่า วันนี้มี9ครับ เราต้องสำเร็จด้วย9นะ
ยังไงต้อง9แน่นอน
ครับ9ไกล <laughs> โอ้ย9 92
โอเค นะครับก็
ฮะ
ขอบคุณมากครับสำหรับ
เสื้อเขียว
คลิปนี้สวัสดีคร
เสื้อเขียวเนี่ยก็บอกปู่ไว้ว่าถ้างวดนี้เลขเรามาเราออกเลย เราจะออกเขียวเลย ถ้าเลขเข้า 17 มกราเนี่ย ถ้าเลขเจาะนะถ้าเจาะเข้า 91 92 97 96 อะไรเราเข้าเนี่ยเราจะออกเขียวเหนียวซับมาครับ เดี๋ยววันนั้นจะถือมาด้วย
มี FC ถามมาเยอะนะครับอาจารย์
ครับ แต่วันนี้หน่อยน่าจะ3ตัวอีกไหมนี่เขียวเหนียวซับ
ถ้าเกิด มันออกเนาะ
ครับออกก็จะเป็นคอธรรมดาเหมือนกันนะครับอันนี้คอปก ทำมาแต่อาจารย์เฉยๆนะครับ ลอตเตอรี่ขอสีชมพูอยู่นะ ลอตเตอรี่อยากได้สีชมพูหรอก็ให้เขียนมาทีมงานลอตเตอรี่ เดี๋ยวจะออกแบบให้เขาเป็นเสื้อแขนยาว สีชมพูไหมเอา
ไม่เอาเอาสีแดงเขาจะทำ
ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับอาจารย์จะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับน้องเพราะว่า ก็1,500 กว่าคนนะครับอาจารย์ปวดหัวอาจารย์ขออนุญาตไปพักก่อนครั้งแรกที่เข้ามานะครับพี่ สุ ชีลานะครับสุชีลานะครับก็กดติดตามเพจไว้เด้อนะครับเนาะไว้เจอกันนะครับเนาะเมื่อกี้มีพี่ๆเขาแบนมาให้ทานไม่ได้ทานมันเป็นน้ำมันปลาอะไรนี่แหละ นะครับเนาะก็ เห็นอาจารย์ปวดหัวก็เลยให้อาจารย์ทานนะครับเนาะขอบคุณ FC ทุกคน นะ ร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภ ไว้เจอกันนะครับขอบคุณนะครับอาเจิมให้นะครับเนาะ นะมะสุยมาจินะมะสุยมาจินะมะสุยมาจินะมะเฮงๆเลยนะครับไปแล้วเด้อบ๊ายบายขอบคุณนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ1,500 กว่าคนบ๊ายบาย